เอาละครับเพิ่งจะทำบุญใหญ่ต้อนรับวัย สามสิบแปด ปีนะฮะ แล้วก็ยังให้รางวัลกับตัวเองอีกด้วยนะครับสำหรับนักแสดงสาวเนยโชติกานะครับ งานนี้เจ้าตัวบอกแฮปปี้วันเกิด โอ้โห ปีนี้อยู่กับครอบครัวดีนะครับ ตั้งใจทยอยทำบุญทั้งเดือน รับซื้อน้องกระเป๋ากล่องส้มใบใหม่ให้เป็นรางวัลตัวเองนะครับ นี่นะฮะ ด้านคุณสามีก็ให้เป็นของที่เราอยากได้ แล้วก็รับนะฮะว่าเออหลักแสนนะ บอกขอปล้นปีละครั้งแล้วกันจ้ะ
เอออยู่กับครอบครัวอยู่กับแม่ก็ happy แล้วอะค่ะ มันอยู่ๆก็รู้สึกว่าแบบเออได้อยู่กับแม่ในวันที่เขาเกิดเรามา มันแบบ happy แล้วพยายามจะเล่าให้ลูกฟังว่าเนี่ยวันนี้แม่เกิดนะ คุณยายมาอยู่ด้วย ก็เหมือนกับวันที่แม่เกิดหนูเป็นวันที่แม่แบบว่ามีความสุขมากแล้วก็อยากจะอยู่กับหนูนะอะไรเงี้ยก็เหมือนได้สอนลูกไปด้วยค่ะ ซื้อน้องใหม่ <laughs> หลังจากเราทำต่างๆแล้วเราก็ให้รางวัลตัวเองคือเนยจะเป็นคนที่ตั้งเป้าว่าเราจะให้รางวัลตัวเองทุกปีแต่ปกติเนยไม่ไม่ค่อยได้โพสต์ แล้วปีนี้ได้น้องมาแล้วก็เออเหมือนเฝ้ารอมานานแล้วนางก็มาตอนวันเกิดก็ถือโอกาสแบบ unbox นิดนึงเพราะไม่เคย un
ถูกใจยังไงคะทำไมต้องเป็น
รุ่นนี้เออสี
อันนี้
คือจริงๆอ่ะเนยไม่ได้เป็นคนสะสมเพราะว่ารู้สึกว่าการสะสมมันทำให้เรารู้สึกมีภาระมีให้นิดหน่อยค่ะสั่งไว้นิดหน่อยนิดหน่อยไม่ไม่ได้ปล้น
หลักแสนนะคะ
ได้
เอาละฮะ อีกหนึ่งประเด็นที่เราบอกกันไว้ขอเคลียร์กันซะหน่อยนะครับ ที่โดนโยงเป็นดาราดังสวมบทนักธุรกิจพันล้าน ก็เจ้าตัวก็รับนะครับว่ามีคนส่งข่าวให้เราเหมือนกันบอกไม่เคยซื้อของผ่อนนะ ไม่อยากมีหนี้ยันธุรกิจที่ผ่านมาคือใช้เงินตัวเองลงทุนตลอดไม่เคยกู้ครับ
แล้วก็มีเพื่อนแท็กมาก็ไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะจะบอกว่าไลฟ์สไตล์เนยเนยเป็นคนไม่เป็นหนี้เนยเป็นคนไม่ซื้อของผ่อนเลยเพราะเราเป็นคนรู้สึกว่าเราไม่ชอบมีภาระเลิกเสพคอมเมนต์เลิกอ่านข่าวดราม่ามา มานานแล้วเหมือนกันค่ะใช่มันเป็นความรู้สึกว่าเราเลือกเสพเลือกเสพเฉพาะสิ่งที่เราอะ happy มีความสุขไม่เคยค่ะเพราะว่าเนยอะเนยเริ่มจากเล็กๆมาตลอดแล้วเนยก็เก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินแล้วก็ต่อยอดต่อยอดต่อยอดอย่างเงี้ยค่ะ
เคยมีคนบอกว่าให้กู้ไปเพื่อเป็นการหมุนหรือเป็นการเพิ่ม
มีค่ะมีเยอะเลยแต่แต่ไม่ได้กู้ค่ะ
แต่แต่ไม่ทำ มันมันโอเคกว่าหรือว่ามันยังไงคะในมุมของธุรกิจ
คือจริงๆอ่ะถ้าคนทำธุรกิจเป็นอ่ะเขาก็มองว่ากู้อาจจะดีกว่าไม่ต้องใช้เงินตัวเองอาจจะใช้ดอกเบี้ยนิดหน่อยแต่ว่าเนยเป็นคนที่มีความรู้สึกว่าเราจะต้องทำจากเล็กๆให้เรามีแล้วค่อยๆต่อยอดไปใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมันจะไม่เดือดร้อนตัวเองด้วยอะค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ